กฏแห่งกรรมเรื่อง สมมุติว่าโลกจะแตก ทำอะไรดีที่สุด ถ้าเรารู้ว่าเหลือเวลาอีก3 วันโลกใบนี้จะแตกแน่นอน จะทำอย่างไรดีกับเวลาที่เหลืออยู่นั้น ไหนๆก็ลือกันไปแซดแล้วว่าโลกนั้นจะแตกภายในปีนั้นปีนี้ ถ้าแตกจริงๆจะได้รู้ว่าควรทำอะไรได้บ้าง ไม่ต้องแตกตื่นลนลานจนลืมตัว ในโจทย์ข้อนี้ จะตอบเล่นๆดูก็ได้ แต่ถ้าใส่ใจใคร่ครวญก่อนตอบ ก็จะได้ประโยชน์กับตัวเองไม่มากก็น้อย คำถามนี้ เคยเอาไปถามหนุ่มๆสาวๆหลายคนจำนวนมาก พวกเขาเหล่านั้นส่วนมากจะบอกว่า จะเร่งทำบุญ หรือกลับไปหาพ่อแม่ ล่ำลาญาติมิตรขอขมาลาโทษ ที่ตอบว่าจะเสพสุขให้เต็มที่ รีบหาคู่อยู่กับคนที่ตนรักก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวแม้จะแตกต่างกันไปบ้าง แต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทุกคนอยากจะทำอะไรต่ออะไร ตั้งหลายๆอย่าง จนไม่มีทางที่จะทำได้ครบหรือเสร็จได้ภายในเวลา3 วันเท่านั้น บางคนเลือกที่จะทำไม่กี่อย่าง แต่ขัดแย้งกันเองเช่น บางคนอยากเข้าวัดปฏิบัติธรรมะด้วยและอยากมีลูกมีเมียด้วย ขืนทำสองอย่างไม่ว่าจะทำพร้อมๆกันหรือสลับคนละวันก็คงจะได้ยาก ผลก็คือสับสน อันที่จริงเวลาแค่3 วัน อย่าว่าแต่ทำ2 อย่าง3 อย่างที่ว่าเลย แค่อย่างเดียวก็ได้ทำเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพราะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาทั้งคู่นั่นเอง แล้วตัวเราล่ะหาคำตอบได้หรือยังว่าจะทำอะไรได้บ้าง ลองเขียนรายการสิ่งที่อยากกระทำ ภายในเวลา 5-10 นาทีเท่านั้น เราอาจจะพบคำตอบที่ว่า สิ่งที่อยากทำในวาระสุดท้ายของโลกและชีวิตของตัวเรานั้นมีมากมาย ไม่แตกต่างจากหนุ่มๆสาวๆที่พูดมาแล้วนั้น และถึงแม้ว่าในที่สุดการตัดสินใจเลือกทำในสิ่งสำคัญที่สุดเพียง 2-3 อย่างเวลาแค่3 วัน ก็อาจไม่เพียงพอสำหรับการทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นได้ดังใจ สรุปก็คือเวลา3 วันนั้นน้อยเกินไปที่จะทำอะไรให้ครบถ้วนได้ แต่จริงหรือที่ว่าเวลา3 วันนั้นน้อยเกินไปในชีวิตจริงๆเวลา3 วันต้องถือว่ามากทีเดียว มีกี่คนบนโลกใบนี้ที่รู้ตัวล่วงหน้าถึง3 วัน ว่าวาระสุดท้ายของตนกำลังจะมาถึง ยิ่งคนที่รู้และมีโอกาสใช้เวลาที่เหลือน้อยนั้นให้คุ้มค่า ยิ่งมีน้อยลงไปอีก มีนักโทษประหาร อาจเดาได้ว่าตัวเองนั้นมีเวลาหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีเสรีภาพแล้ว จะทำสิ่งที่ต้องการได้ บางคนผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งระดับ 3 อาจรู้ว่าตนนั้นจะต้องเสียชีวิตภายในเร็ววันนี้ แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้ ทุกคนได้แต่คาดเดา ถึงที่สุดแล้วไม่มีใครในโลกใบนี้ที่รู้ล่วงหน้าว่า ตัวเองนั้นจะต้องจากไปเมื่อไหร่ อย่าว่าแต่เวลา3 วันเลย หากรู้ล่วงหน้าแค่1 ชั่วโมง ก็นับว่าโชคดีอย่างยิ่งแล้ว มีหลายคนขอเวลาน้อยกว่านั้นอีก แต่ก็ยังถูกปฏิเสธ หลังจากที่ลงทุนไปหลายหมื่นล้านบาท เสียเวลาไปนับ10 ปี นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นทุกวันนี้ ก็ยังไม่สามารถทำนายว่าแผ่นดินจะไหวล่วงหน้าได้ แม้เพียงแค่1 นาที เพราะฉะนั้นจะไม่ดีกว่าหรือถ้าหากว่าเราขนเอาสิ่งที่อยากทำในช่วง3 วันสุดท้าย มาทำเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันนี้คือห้วงเวลาที่เราเป็นเจ้าของ ส่วนพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะได้เห็นหรือไม่ ที่แน่ๆก็คือถ้าหากว่าเราเริ่มเสียแต่วันนี้ เราอาจมีเวลามากกว่า3 วันที่จะทำในสิ่งต่างๆที่อยากทำนั้นได้ ปัญหาก็คือจะเอาสิ่งที่อยากทำในช่วง3 วันสุดท้ายนั้น มาทำเสียตั้งแต่วันนี้ได้อย่างไร เพราะทุกวันนี้ก็มีอะไรต่อมีอะไรที่ต้องทำอีกมากมาย จนแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้อยู่แล้ว พอมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็พบว่าที่ตัวเองนั้นมีภารกิจจะต้องทำมากมายในช่วง3 วันสุดท้าย ก็เพราะไม่มีเวลาว่างพอที่จะทำในขณะนี้นั่นเอง น่าคิดว่าชีวิตของเราวุ่นวายขนาดนั้นเชียวหรือ ใครก็ตามที่ตัดสินใจเลือกทำอะไรในช่วง3 วันสุดท้ายของชีวิต สิ่งนั้นจะต้องสำคัญมากๆต่อเขา ยิ่งตัดให้เหลือเพียงแค่ 2-3 อย่าง มันก็ยิ่งสำคัญเหลือที่จะกล่าว ถ้าเช่นนั้นเป็นไปได้อย่างไรว่า เราจะไม่มีเวลากับสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเลย เราเคยลองเทียบเคียงหรือไม่ว่าสิ่งที่เราอยากทำในช่วง3 วันสุดท้าย กับสิ่งที่เรากำลังทำอย่างวุ่นวายในเวลานี้ อะไรสำคัญกว่ากัน หลายคนพบว่างานอย่างแรกนั้นสำคัญกว่างานอย่างหลังมาก จนบางทีเทียบกันไม่ได้คำถามก็คือ อะไรทำให้เราละเลยงานอย่างแรกไปคำตอบที่มักจะได้ก็คือ งานอย่างหลังนั้นเร่งด่วนกว่า หาไม่ก็เพราะถูกปัจจัยภายในและภายนอกพัดพาไป ในชีวิตของคนเรานั้นมีงานหรือกิจกรรมอยู่4ประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกก็คืองานด่วนและสำคัญ ประเภทที่2คืองานด่วนและไม่สำคัญ ประเภทที่3คืองานไม่ด่วนและไม่สำคัญ และประเภทสุดท้าย งานไม่ด่วนแต่สำคัญ คนจำนวนไม่น้อยวันๆหมดไปกับงานประเภทแรก และก็มีมากทีเดียวที่สิ้นเปลืองเวลาไปกับงานประเภทที่2และที่3คนสองกลุ่มที่ว่านั้นแม้จะมีบุคลิกนิสัยและจุดมุ่งหมายในชีวิตต่างกัน แต่ก็เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตไม่มีเวลาให้กับงานประเภทที่4คืองานไม่ด่วนแต่สำคัญ งานด่วนและสำคัญหมายถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่น เพื่อนร่วมงานขัดแย้งกันต้องเข้าไปไกลเกลี่ย เส้นตายกำลังจะมาถึงต้องรีบปั่นงานให้ทัน สุขภาพทรุดโทรมจนล้มป่วยต้องพักงานไปหาหมอ คอมพิวเตอร์เกิดเสียต้องเอาไปซ่อมมิเช่นนั้นจะทำงานต่อไม่ได้ รวมถึงการทำงานเลี้ยงตัวและครอบครัว งานด่วนและไม่สำคัญเช่น ต้องรีบเลิกงานเพื่อไปดูฟุตบอลโลกให้ทันเวลา รีบไปซื้อของราคาถูกก่อนหมดเขต คำนี้ต้องไปงานเลี้ยงรุ่นประจำปี งานไม่ด่วนและไม่สำคัญเช่น โทรศัพท์คุยกับเพื่อนๆ ดูทีวี คลายความเครียด ตอบจดหมายเพื่อนที่เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ งานไม่ด่วนแต่สำคัญเช่น การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้ การวางแผนงานแต่เนิ่นๆ การให้เวลากับครอบครัว การฝึกสมาธิภาวนา เบื้องต้นเป็นเพียงตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น คำว่าสำคัญในที่นี้หมายถึงความสำคัญต่อชีวิต โดยมุ่งคุณค่าแท้ยิ่งกว่าคุณค่าเทียม สำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นต่างๆ การได้เป็นเจ้าของกระเป๋าแบรนด์เนมได้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเธอ แต่ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต ลองพิจารณาดูอาจจะพบว่า งานประเภทสุดท้ายนั้นมักจะถูกละเลยไป ทั้งๆที่สำคัญ แต่เนื่องจากว่าไม่ด่วนก็เลยถูกผลัดเป็นวันพรุ่งนี้ ครั้นวันพรุ่งนี้มาถึงก็มีงานด่วนทั้งสำคัญและไม่สำคัญโผล่เข้ามาอีก จึงต้องผลัดไปวันมะรืน เพราะมีนัดกับรายการชิงชนะเลิศฟุตบอลอยู่ที่หน้าจอทีวี เป็นอันต้องเลื่อนต่อไปอีก เป็นเช่นนี้วันแล้ววันเล่า จนลืมไปก็มี มานึกขึ้นได้ก็ตอนมันกลายเป็นปัญหาที่ต้องรีบสะสางเช่น อาการล้มป่วย เพราะไม่ยอมไปออกกำลังกายสักที อะไรต่อมีอะไรที่เราอยากทำในช่วง3 วันสุดท้าย ก่อนที่โลกใบนี้จะแตก มันอยู่ในงานประเภทที่4นี่แหละ งานประเภทนี้ที่ใครๆมักจะนึกถึงยามท้ายๆของชีวิต เช่นบางคนเป็นโรคหัวใจแล้วจึงค่อยนึกเสียดายที่ไม่ยอมไปออกกำลังกายตอนเป็นหนุ่มสาว เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วจึงค่อยนึกถึงการทำสมาธิภาวนาก็มีแต่ก็สายไปแล้ว ผู้เป็นลูกบ่อยครั้งมานั่งเสียใจ ที่ไม่มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากเอาแต่ทำมาหากิน จนช่วงเวลาที่สำคัญได้ผ่านเลยไปไม่หวนกลับคืนมาอีกได้ คนเราแต่ละคนนั้น มีเวลาสำหรับสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตหรืองานประเภทที่สี่เสมอ แต่มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราได้ ก็ต่อเมื่อเราต้องยอมทิ้งบางอย่างออกไป หรือทำบางอย่างให้น้อยลง บางอย่างที่ว่าก็คือ งานด่วนและไม่สำคัญ กับงานไม่ด่วนไม่สำคัญ อย่าไปให้ความด่วนของงานอย่างแรกที่ไม่สำคัญนั้นมาหลอกล่อเราจนเกินไป ทำใจแข็งเสียบ้างทำเมินมันไปเสียบ้าง ชีวิตจะไม่สึกกร่อนแน่นอนแม้แต่งานด่วนและสำคัญก็เช่นกันลดลงเสียบ้าง ชีวิตจะเป็นสุขมากขึ้น ขืนเอาแต่ทำงานประเภทนี้ทั้งวันทั้งคืนไม่นานคงเป็นโรคเครียดความดันสูงท้องผูกกระเพาะเป็นแผล งานประเภทนี้ทำให้คนเสียชีวิตมามากมายแล้ว แต่จะลดมันได้อย่างไรเราต้องคงถามในใจของเราเมื่อมันทั้งด่วนทั้งสำคัญ ลดได้หากเราหันมาให้ความสำคัญกับงานที่ไม่ด่วนแต่สำคัญ ลองสืบสาวดูจะพบว่าที่งานด่วนและสำคัญรุมเร้าเรารอบตัวก็เพราะว่า เราละเลยงานประเภทที่สี่ งานประเภทหลังนี้ในแง่หนึ่งก็คือการป้องกันปัญหา ถ้าเราให้เวลากับการป้องกันปัญหาแล้วปัญหาก็มีให้แก้น้อยลง งานประเภทแรกนั้นล้วนเป็นงานประเภทแก้ปัญหาเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับการป้องกันมาตั้งแต่แรก การหมั่นออกกำลังกาย การทำสมาธิภาวนาให้เวลากับครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำวันละนิดละหน่อยแต่ต่อเนื่อง จะช่วยลดปัญหาต่างๆได้มากมาย ทำให้งานด่วนและสำคัญพลอยลดลงไปด้วยเป็นเรื่องคุณภาพของชีวิตคุณภาพคนและคุณภาพความสัมพันธ์ ซึ่งต้องอาศัยเวลาเช่นเดียวกับการเติบโตของต้นไม้ถ้าหากว่าเราลำดับความสำคัญของงานต่างๆในชีวิตได้อย่างถูกต้อง และให้เวลากับงานเหล่านั้นอย่างสอดคล้องกับความสำคัญของมัน เราก็จะไม่วิตกกังวลกับอนาคตเพราะได้ทำในสิ่งที่ควรทำครบถ้วนแล้ว เรียกว่าเป็นผู้พร้อมทุกขณะถึงโลกนี้จะแตกหรือไม่แตกก็ตาม กลายเป็นเรื่องขี้ประติ๋วไปสำหรับเรา มีอยู่ครั้งหนึ่ง เคยมีคนถามนักพรตผู้หนึ่ง ด้วยคำถามคล้ายๆกันนี้ว่า ท่านนักพรตคิดว่าท่านจะทำอะไรบ้าง ถ้าหากว่าจะต้องตายภายใน3 วัน นักพรตท่านนั้นก็ได้ตอบว่า เราก็ทำอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละ แล้วพวกเราล่ะ พร้อมที่จะตอบอย่างนักพรตท่านนี้แล้วหรือยังนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ